วิเคราะห์อุบัติเหตุเนี่ยมันต้องมี ทุกคดี ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเกิดจากคนเกิดจาก ยานพาหนะที่มันสภาพไม่ดีเกิดจากถนนที่สร้างไม่ได้ตามแบบที่รัฐกรกำหนดอะไรมันก็ มันมีเยอะแยะ
คนรถ
ส่วนส่วนใหญ่ก็เกิดจากเมา
ถนน
ตอนนี้เมา
มีเนี่ย
มอเตอร์ไซค์
ช่วย สามกระบอก
ผมดูแต่คดีแล้วมีแต่เมา <laughs> ส่วนใหญ่
รถทะเลเมื่อคืนก็เมาเหมือนกัน
เมาเมาแล้ว ตอนนี้
เมาแล้วขับรถ
ตอนนี้เราต้องทำแบบฟอร์มเก็บเข้าแฟ้มเข้าอะไรตลอด แล้วมันก็วิเคราะห์ทุกเดือนนะ แบบนี้มีงานสอบสวนมีปมีจราจรมีอะไร พนักงานสอบสวนเป็นกรรมการ แล้วก็ ต้องทำแบบรายงานวิเคราะห์แต่ละคดี
นะครับมามาตรการใช้แบบไหนครับ
นะ
นะครับเหลือภาพนิ่งมันก็ได้ก่อนนะ สุดท้ายแล้ว ลุกแล้ว
อัดเสียงก็เลย อัดเสียงเลยครับโทรภาพเสียง มันก็ภาพ
คนถ่ายภาพ
นะครับมามาตรการนะครับ มาตรการ แก้ปัญหานะครับ
พูดแล้วพูดดังๆบอกเป็นการประชุม ระหว่างสาย จราจรสอบสวน
ตอนนี้เรา
และปราบปราม
เราจราจรเนี่ยต้อง เข้มงวดตามมาตรการสามมสาม สามสองคหนึ่ง สามมสองคหนึ่งรอหนึ่งทอหนึ่งยอ